ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษา ในเนคขมานิสังกัปกถาค่ะ คนผู้ปรารถนาจะออกจากกามนั้น ต้องเป็นผู้ที่สั่งสมบุญไว้ดีมาก และมีการศึกษามาเก่าก่อนอย่างดี จึงเห็นทุกโทษของกามคุณ จึงเข้าสู่กระบวนการแห่งการประพฤติธรรมตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ก็คือการเดินตามมรรคแปดและการเดินตามมรรคเพื่อความบริบูรณ์นั้น จึงจะเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปด ในขณะที่เดินทางในการปฏิบัตินั้น ย่อมมีการปรุงแต่งจิต ซึ่งมีความหลากหลาย เพราะกิเลสนั้นไม่เคยไว้หน้าใครค่ะ แม้ปรารถนาจะออกจากทุกข์ จึงต้องมีการศึกษาพระสัทธรรมให้ถูกต้อง และปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น จึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ เมื่อเราตั้งเป้าหมายไว้ถูกต้อง ว่าผลในการประพฤติปฏิบัตินั้น คือโสดาปัตติผลเป็นอันดับแรก และที่สุดก็คืออรหัตผล เราจึงต้องมีการปฏิบัติให้ถูกต้องค่ะ ในกระบวนการปฏิบัติเพื่อความสงบแห่งจิต เพื่อประพฤติธรรมในวิปัสสนาในลำดับต่อไปนั้น จึงต้องอาศัยโพชฌงค์ทั้งเจ็ด อันเป็นปฏิปทาเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานค่ะ จึงต้องมีการปรุงแต่งจิตในขณะที่ไม่สามารถจะหลุดพ้นได้ การฝึกจิตโดยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จึงเป็นความประเสริฐค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็มีการศึกษาในเรื่องของการข่มจิตและการยกจิตอยู่ ในการยกจิตที่หดหู่นั้น ต้องอาศัยธรรมะคือ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ และปีติสัมโพชฌงค์ค่ะ ซึ่งเราได้ศึกษากันไปทั้งสองหมวดแล้ว เหลือปีติสัมโพชฌงค์ที่จะต้องศึกษาต่อนะคะ ธรรมะสิบเอ็ดที่เป็นเหตุให้ปีติเกิดนั้น อันประกอบด้วยพุทธานุสติ ธรรมานุสติ พระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาในแง่ของการเจริญแล้ว คือโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ ซึ่งจะเป็นเหตุแห่งการละสมุทัย โดยการเข้าไปกำหนดรู้ในทุกขอริยสัจค่ะ ฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆศึกษากันไปนั้น เราจะต้องรู้ว่าอะไรล่ะ ที่บอกว่าทุกขอริยสัจ ซึ่งกล่าวแล้วแล้วเล่าเล่า ก็คือตัวที่นั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่นั่นล่ะค่ะ ที่มีบัญญัติเรียกว่าคนบ้าง หมูหมากาไก่บ้าง สิ่งเหล่านี้เป็นบัญญัติโดยอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ในธรรมะเหล่านี้เราจะต้องมีการศึกษาให้เข้าใจว่าให้กำหนดรู้ คือต้องยอมรับได้ว่าทุกขอริยสัจนั้นไม่เป็นไปตามหวัง มีแต่ทุกข์เป็นไปในเบื้องหน้า และมีพระรัตนตรัยเท่านั้นจะเป็นเหตุแห่งการกำจัดภัยได้จริงค่ะ ฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆเข้าใจว่าไม่มีสิ่งอื่นเลยที่จะกำจัดทุกข์ให้เราได้ นอกจากการศึกษาพระสัทธรรม โดยมีพระธรรมคำสอนที่ทรงแสดงเอาไว้ใช่ไหมคะ ทรงแสดงว่าขันธ์ห้านั้นเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก ที่พอใจก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ สิ่งอันเป็นที่รักคืออะไรคะ ก็อุปทานขันธ์ห้านี้ละค่ะ โดยเฉพาะภายใน ฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราจะต้องศึกษาแยกแยะให้ชัดเจน จึงต้องขวนขวายนะคะ บางครั้งหลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากเหลือเกิน เพราะเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ไม่มีใครเรียนรู้มาก่อนหรอกค่ะ หากไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการฟังแรกๆจะให้เข้าใจเลยย่อมเป็นไปไม่ได้ เมื่อเราค่อยน้อมใจนอบน้อมตามความเป็นจริงว่า ไม่มีสิ่งอื่นนะคะ ที่นอกเหนือจากการค่อยๆศึกษาทำความเข้าใจในสิ่งที่พระองค์บอกว่าให้กำหนดรู้นั่นละค่ะ กำหนดรู้ว่านี้รูป รูปก็แค่เป็นรูปธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ใดๆเลยนะคะ เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน แต่เมื่ออาศัยเหตุปัจจัยคือนามธรรม อันประกอบด้วยเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นแหละเป็นปัจจัย จึงทำให้รูปเหล่านั้นเคลื่อนไหวได้ เป็นไปตามปัจจัยเหล่านั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รูปเหล่านั้นเสียหายก็ไม่สามารถเป็นไปดังหวังได้พระองค์ก็แสดงแล้วแล้วเล่าเล่านี้คือพระธรรมหมวดหนึ่งของความทุกข์หากเราค่อยๆเข้าใจตามนี้ ต้องฝึกคิดพิจารณาตามบ่อยๆเนืองๆนะคะไม่ใช่ฟังครั้งเดียวยังจำไม่ได้เลยแล้วจะถ่ายถอนความเห็นผิดความยึดมั่นผิดความเพลินความหลงไปในความเป็นหนุ่มสาวในความไม่มีโรคซึ่งปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนั้นก็จะหลงเพลินและมีความประมาทในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะมีความตายเกิดขึ้นโดยไม่สามารถที่จะรู้เวลาตายสถานที่ตายว่าจะตายด้วยโรคอะไรและจะไปไหนค่ะหากมีจิตเศร้าหมองก็แน่นอนค่ะทุกขติเป็นที่หวังได้หากมีจิตผ่องใสก็ไปสู่สุคติ หากพ้นจากทุกข์ด้วยอรหัตมรรคเข้าถึงอรหัตผลก็เข้าถึงความสิ้นทุกข์ไม่ต้องมีอุปทานขันธ์ห้าอันเป็นตัวทุกข์ และเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์นานาประการค่ะเมื่อเราศึกษาพระธรรมคำสอนเท่านั้นค่ะจึงจะค่อยๆละคลายความเห็นผิดความยึดมั่นผิดความเพลินผิด ความปรารถนาผิดและความคาดหวังไปในอนาคตความเศร้าหมองในอดีตเพราะสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นคืออุปทานขันธ์ห้าที่มีตัณหาไปยึดเป็นเหตุแห่งการไปสู่ภพค่ะเพราะพระองค์ตรัสไว้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะว่าสมุทัยคือกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหา เมื่อมีความติดข้องในกามเพลิดเพลินในกามก็คิดว่าจะเป็นเหตุแห่งความสุขในภพใหม่ก็หวังไปสู่ภพใหม่เห็นไหมคะว่าตัวตัณหาเป็นตัวก่อภพนำไปสู่ภพ เชื่อมโยงแล้วแล้วเล่าเล่าจากกามตัณหาไปสู่ภวตัณหาซึ่งเกิดขึ้นที่ไหนคะก็ที่ใจนั่นละค่ะที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมความปรารถนาเหล่านี้เป็นตัวก่อเหตุแห่งทุกข์ไม่ว่าจะเป็นไปในเทวดาพรหมหรือมนุษย์และสัตว์อบายเมื่อความเห็นผิดมีกำลังกล้าจึงเป็นความโหดร้ายมากที่สุดค่ะเป็นที่ตั้งของ การฆ่ามารดาบิดาพี่น้องร่วมท้องเดียวกันก็ได้ มีตัวอย่างให้เห็นมากมายใช่ไหมคะ นั้นเพราะอะไร เพราะไม่ใช่เขาหรอกค่ะ จริงๆก็คือมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งตัณหา และเมื่อมีตัณหาก็ต้องมีโทสะตามมา เพราะไม่ได้ดังหวัง นี้เป็นอุปทานขันธ์ห้าที่เข้าไปยึด แท้ที่จริงทั้งหมดเหล่านั้นก็คือขันธ์ห้านั่นละค่ะ แม้ตัวตัณหาเองก็เกิดดับ แต่ความไม่เข้าใจในพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงคิดว่า รูปกายนี้ก็เป็นเรา คือเป็นตนเป็นของตน เห็นตนมีรูป ก็คือเห็นนามธรรมทั้งหลายนั่นละค่ะ ว่าเป็นสิ่งเดียวกับรูป และเห็นรูปในตน ก็คือเห็นรูปทั้งหมดนั้นอยู่ในขันธ์ที่เหลือคือนามขันธ์สี่ เห็นตนในรูป นั้นคือเห็นรูปทั้งหมดมีนามขันธ์อยู่ภายใน ซึ่งแน่นอนว่า เราทั้งหลายผู้ยังสดับไม่เพียงพอคือเข้าถึงการปฏิบัติที่ยังไม่หลุดพ้น ไม่สามารถพิจารณาใคร่ครวญได้บ่อยๆ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้พระองค์ทรงให้พิจารณาบ่อยๆ ระลึกบ่อยๆ และน้อมไปสู่การที่จะเข้าใจถูกว่ารูปก็คือรูปเวทนาก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เป็นนามธรรมที่เหลือจากรูป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครบังคับบัญชาได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมและนามธรรมต้องอาศัยปัจจัยทั้งสิ้น พระธรรมเหล่านี้คืออะไร ก็หนึ่งในทุกขอริยสัจนั้นแหละค่ะ ก็คือตัวทุกข์ ก้อนทุกข์ ก้อนโรค เจ้าอวิชชาปกปิดไม่ให้รู้ความจริงเหล่านี้ จึงเป็นเหตุให้ตัณหานั้นหวังบ้างเพลินบ้าง ยึดติดและมีมิจฉาทิฏฐิประกอบร่วมกันไป เป็นเหตุให้กระทำกรรมผิดต่างๆนานา ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ พระองค์สอนเราสอนแล้วแล้วเล่าเราเราจะต้องฝึกคิดพิจารณา หาเวลามาไตร่ตรองค่ะ ชีวิตทั้งชีวิตของความเป็นมนุษย์นั้น เกิดขึ้นได้ยากนะคะ ที่จะมาศึกษาและเข้าใจในสิ่งนี้ ซึ่งเรานั้นละเลยคิดว่าคิดเล็กๆน้อยๆก็คงเพียงพอแล้วมั้ง ศึกษานิดหน่อย เพราะยากเกินไปสำหรับเรา สิ่งใดที่พระองค์ทรงแสดงไว้ สิ่งนั้นเหมาะควรแก่การศึกษาและพิจารณาตาม นี้คือสิ่งที่เราต้องคิดให้ได้ค่ะ เรื่องรูปขันธ์นั้น ดูเหมือนว่าหยาบแล้ว แต่ไม่ใช่ของง่ายที่จะเข้าใจตามความเป็นจริง เพราะเรามักจะยึดทั้งหมดเลยในรูปกาย ผมก็ของเรานะคะ อุจจาระที่อยู่ในท้องก็ของเรา แต่พอมันออกจากท้องมา เป็นของภายนอก กลับรังเกียจไปซะนี่ แท้ที่จริงต่างกรรมต่างวาระเท่านั้นเอง อยู่ภายในกับภายนอก หากศึกษาให้เข้าใจแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นอสุภะตั้งแต่ภายใน ไม่ใช่มาเป็นอสุภะภายนอก จึงเป็นก้อนอุจจาระปัสสาวะที่เดินไปเดินมานั่นเอง นี้โดยความเป็นอสุภะ แล้วการเดินคือใคร ใครเดิน และเดินด้วยเหตุอะไร สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องพิจารณา ไม่ว่าจะนั่งยืนเดินนะคะ นอนหรือคุเข้าเหยียดออก เพราะฉะนั้นในการศึกษาพระสัทธรรมนั้น ไม่ใช่พิจารณาตอนไปเจริญกรรมฐาน ต้องใส่ใจตลอดเวลาว่าเวทนาเหล่านี้ สัญญาเหล่านี้ สังขารคือตัวเจตนากรรม อันประณีตบ้าง อันหยาบบ้าง เช่น จะเดินทางไปบูชาพระรัตนตรัยก็เป็นสิ่งประณีต แต่จะเดินทางไปช้อปปิ้งด้วยความเพลิดเพลินด้วยหวังว่าจะได้เห็นได้สบายทางกายในสถานที่ที่ตนจะไป ก็เป็นความเห็นผิดยึดผิด แต่อีกเช่นกันค่ะ หากยึดว่ากุศลที่ทำเป็นเรา เรามีอยู่ในกุศลเหล่านั้นนะคะ กุศลทั้งหมดเราเป็นผู้ทำ แท้ที่จริงหาใช่ไหมใช่ไหมคะ แท้ที่จริงคือเจตนากรรม ซึ่งเป็นสังขารขันธ์เท่านั้นเอง นี่แหละค่ะ เราจะต้องมีความเข้าใจในความซับซ้อนของความคิดที่เกิดมาในสันดานของเราตลอดความยาวนานแห่งสังสารวัฏ และต้องค่อยๆแคะไขออกมา ไม่เช่นนั้นจะยึดหมดทั้งห้าขันธ์นั่นแหละค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ และมียี่สิบประการ ซึ่งในความคิดเห็นของชาวโลก ก็ถือเป็นเรื่องปกติ ว่านี้บ้านเรา นี้รูปของเราเสื้อผ้าของเรา แล้วอย่างนี้หากไม่คิดพิจารณาตามธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราจะออกจากความเห็นผิดเหล่านี้เป็นเรื่องยากค่ะ เพราะไปยึดสักกายะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริง และชาวโลกที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้น ก็จะมีสักกายทิฏฐิทั้งยี่สิบนี้บริบูรณ์ เขาจึงเห็นเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ หากใครจะบอกว่าบ้านของฉัน รถของฉัน ที่ดินของฉัน กุศลของฉัน ฉันไปห่มผ้าพระเจดีย์มา กุศลเหล่านั้นเป็นของฉัน ยึดแม้ความดีงาม ซึ่งกุศลเจตนาเหล่านั้นเป็นแค่สังขารขันธ์ จึงต้องปรารภบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็คือธรรมะ เป็นสังขารขันธ์ที่อาศัยการปรุงแต่ง เมื่อปรุงแต่งด้วยโยนิโสมนสิการ ซึ่งเกิดจากการฟังพระสัทธรรมมา พิจารณาใคร่ครวญบ่อยๆ จึงมีโยนิโสมนสิการคือคิดถูกเกิดขึ้น แต่ยังมีความเห็นผิดอยู่ เห็นไหมคะว่า ยึดว่ากุศลเหล่านั้นเป็นของเราค่ะ กุศลที่ทำไปก็ร่อยหรอไปหมด ไม่มีความบริสุทธิ์ ศีลก็เป็นศีลที่ฉันทำขึ้นมาก็เป็นศีลของฉัน ฉันรักษาศีลเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานของฉัน เห็นไหมคะว่าไปคิดผิดอีกว่าศีลนั้นจะเป็นเหตุแห่งความรุ่งเรือง แทนที่จะเห็นศีลเป็นกุศลที่ก่อประโยชน์ความสุข ปราโมทย์ปีติ เมื่อไม่ได้ทำบาป ไม่มีกรรมทางกายทางวาจาที่เป็นเหตุแห่งบาป เพื่อการเจริญไปสู่สมถะและวิปัสสนา เมื่อความเห็นผิดตั้งแต่เริ่มต้น ว่าศีลก็เป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา เรามีศีล เราเป็นคนรักศีล ไม่ใช่ศีลเป็นแค่เจตนากรรมและเกิดด้วยเหตุปัจจัย สิ่งเหล่านี้จึงเป็นที่ตั้งของความไม่บริสุทธิ์และมุ่งหวังว่าศีลนั้นจะนำไปสู่สวรรค์ ยึดมั่นศีลพรตว่าเป็นข้อแห่งความไปสู่สุคติบ้าง ไม่ได้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าศีลมีหน้าที่เพื่อก่อประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและสังคมแวดล้อมให้อยู่ด้วยกัน ด้วยความเป็นสุขสงบ และศีลเองหรือเจตนาเหล่านั้นก็มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา หารู้ไหมว่าขณะที่มีโลภะโทสะและโมหะอยู่นั้นไม่ได้มีศีลเลย ไม่เข้าใจตามความเป็นจริง พระองค์จึงสอนให้พิจารณาบ่อยๆเนืองๆ และนั้นแหละจึงจะเป็นบาทฐาน เป็นความบริสุทธิ์ ค่อยๆแยกแยะในสิ่งที่เรายึดมั่นด้วยความเห็นผิด ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดมากนะคะ เพราะความเห็นผิดที่เป็นสักกายะ คือเห็นผิดในสิ่งที่มีจริง คือขันธ์ห้านั่นเอง แล้วใครล่ะคะ หากไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรู้ชัด เมื่อไม่พิจารณาบ่อยๆจนแยกแยะออกมาได้ และปรารภที่จะออกจากสักกายทิฏฐิค่ะ เพราะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ จึงคิดว่าความคิดของตนนั้นถูกต้อง ยากจริงๆนะคะ ว่าเราจะเข้าใจพระสัทธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ได้ถูกต้อง ต้องมีปัญญาดี ต้องมีศรัทธาตั้งมั่น เมื่อพระองค์บอกว่าบุคคลผู้ปรารภความเพียรที่จะออกจากอกุศลก็คือความคิดเหล่านี้ละค่ะ ความคิดผิด ความเพลินผิด ความหลงผิด ความยึดผิด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะต้องค่อยๆใคร่ครวญพิจารณาแยกแยะ ทั้งในรูปธรรม นามธรรม ว่าไม่มีสิ่งใดตั้งอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นศีล สมาธิ หรือปัญญา เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสังขารขันธ์ เมื่อเราไม่ยึดทั้งดีและชั่ว ซึ่งการเข้าใจถูกด้วยปัญญาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ให้เราพิจารณาตามบ่อยๆเนืองๆ บ่อยแค่ไหนล่ะคะ บ่อยจนกว่าจะคลายความเห็นผิด ซึ่งเป็นสิ่งที่หยาบมากที่สุดที่พระองค์ตรัส ว่าเป็นปัจจัยแห่งการทำทุจริตทั้งทางกายวาจาและใจ ด้วยการก่อภพชาติด้วยตัณหา อวิชชาปกปิดไว้อย่างมิดชิด ว่ามีสิ่งที่ไม่ดีในใจเราอยู่ คำว่ามีอยู่นั้นหมายถึงยังละไม่ได้นะคะ ไม่ใช่มีอยู่ในจิตทุกดวงหรือในรูปขันธ์อะไรเหล่านี้เป็นต้น จึงต้องเข้าใจขั้นตอนแรกของการศึกษาและปฏิบัติค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ